บทที่ 22 เขากำลังจะได้เธอ ป่าถูกปกคลุมด้วยหิมะ สัตว์ต่างๆล้วนหลบหนีไปจำศีลหมดแล้ว หลี่เว่ยกล่าว พวกเราหาเหยื่อไม่ได้เลย ดังนั้นจึงต้องมายืมอาหารจากเจ้า ไปใช้ในฤดูหนาวก่อน แม้ว่าเจ้าจะไม่เต็มใจให้ ก็ไม่เป็นไรอยู่ดี เพราะอย่างไรเสีย ในบ้านของเจ้าก็ไม่มีตัวผู้เลย มีแต่ตัวเมียตัวเล็กๆอย่างเจ้าเท่านั้น พวกเราอยากได้อะไรก็เอาไปได้ตามใจชอบ เจ้าไม่มีทางหยุดพวกเราได้หรอก เธอ หลินฮวนฮวนโกรธจนใบหน้าแดงก่ำ ตัวสั่นไปทั้งตัว นี่มันคือการปล้น เมื่อคู่ครองของฉันกลับมา เขาจะต้องไม่ปล่อยพวกเธอไปแน่ หลี่เว่ยยิ้มเยาะอย่างได้ใจ แต่ต้องให้เขากลับมาได้อย่างปลอดภัยเสียก่อนนะ หิมะตกหนักข้างนอก ป่าทั้งผืนถูกปกคลุมด้วยหิมะ เสือขาวตัวนั้นไม่มีทางกลับมาได้อย่างปลอดภัยแน่นอน เขาต้องตายไปนานแล้วล่ะ เป็นเพราะนางมั่นใจในเรื่องนี้ หลี่เว่ยจึงกล้ามาบุกรุกและฉกฉวยของอย่างไม่เกรงกลัว คำพูดของหลี่เว่ยจี้จุดที่อ่อนแอที่สุดของหลินฮวนฮวนได้อย่างไม่ต้องสงสัย ไม่มีอะไรที่เธอหวาดกลัว เท่ากับการที่ไปตี้และซวงหยุนไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้ว หลี่เว่ยมีความสุขกับความกังวลและความไร้หนทางของหลินฮวนฮวน นางยิ้มกว้างกว่าเดิม นางเดินเข้าไปหาหลินฮวนฮวนและบีบที่คางของเธออย่างแรง ดูสิ ใบหน้าเล็กๆที่ละเอียดอ่อนของเจ้า ช่างน่ามองนัก ถ้าหยาชิวไม่ถูกใจเจ้า ข้าจะทำลายใบหน้าที่น่ารำคาญของเจ้าซะเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉันนะ หลินฮวนฮวนใช้กำลังทั้งหมดผลักนางออกไป หลี่เว่ยตั้งตัวไม่ทัน จึงสะดุดถอยหลังและเผลอเหยียบหนังสัตว์ที่ถูกโยนทิ้งบนพื้น เท้าของนางลื่นและล้มกระแทกพื้นอย่างแรง นอนแผ่หลาอยู่บนพื้น ตัวผู้ที่ตามมาด้วย เห็นดังนั้นจึงรีบช่วยนางลุกขึ้น และถามด้วยความเป็นห่วงว่านางบาดเจ็บหรือไม่ หลี่เว่ยรู้สึกอับอายอย่างยิ่ง นางชี้ไปที่หลินฮวนฮวนและกัดฟัน จับตัวนางไว้ ข้าจะต้องสั่งสอนนางอย่างหนักแน่ เหล่าตัวผู้มองหน้ากัน แม้ว่าพวกเขาควรจะฟังคำสั่งของหลี่เว่ย แต่หลินฮวนฮวนก็ยังเป็นตัวเมีย และยังเป็นตัวเมียที่สวยอีกด้วย พวกเขาจึงไม่กล้าลงมือทำร้ายเธอ ความลังเลของเหล่าตัวผู้ทำให้หลี่เว่ยโกรธมากขึ้น นางเป็นตัวเมียที่สวยที่สุด ตัวผู้ทุกตัวควรจะเชื่อฟังนางเท่านั้น แต่ตอนนี้พวกเขากำลังปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งของนางเพื่อตัวเมียอีกตัว สิ่งนี้ทำให้หลี่เว่ยรู้สึกถึงวิกฤตอย่างรุนแรง นางอยากจะฆ่าหลินฮวนฮวนเสียเดี๋ยวนี้ แต่มีสัตว์อสูรหลายตัวกำลังเฝ้ามองอยู่ นางจึงไม่สามารถทำอะไรหลินฮวนฮวนได้ โทษของการฆ่าตัวเมียนั้นร้ายแรงเกินไป แม้ว่านางจะเป็นตัวเมียเหมือนกัน ก็อาจจะเอาชีวิตไม่รอดจากผลที่ตามมา หลี่เว่ยเหลือบมองไปรอบๆ และคิดแผนขึ้นมาได้ทันที นางหันไปตะโกน ใส่ตัวผู้ที่ยืนอยู่ไม่ไกลนัก อย่าชิว พาตัวเมียของเจ้าออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ นางขวางทางข้าอยู่ อย่าชิวที่ยืนดูอยู่ไม่ไกล ถูกเรียกจึงไม่มีทางเลือก เขาจึงต้องเดินเข้าไปหาหลินฮวนฮวนอย่างช้าๆ รอยยิ้มของเขาดูซื่อสัตย์แต่ดวงตาของเขามีประกายเจ้าเล่ห์ ตัวเมียผู้น่าสงสาร คู่ครองตัวผู้ของเจ้าคงจะตายกลางหิมะไปแล้ว ข้าทนไม่ได้ที่จะเห็นเจ้าอยู่ตัวเดียว ตั้งแต่นี้ไป ทำไมเจ้าไม่มาอยู่กับข้าล่ะ ข้าจะดูแลเจ้าอย่างดีเอง ขณะพูด เขาก็จ้องมองใบหน้าของหลินฮวนฮวนไปด้วย ผิวที่บอบบางและขาวนวลของเธอ แดงก่ำด้วยความโกรธ และดวงตาสีเข้มของเธอ ก็สุกใสในถ้ำที่มืดสลัว เอวที่เพรียวบาง ขาที่เรียวยาว และผมสีดำนุ่มสลวยของเธอ ทั้งหมดนี้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ตัวเมียที่สวยงามตัวนี้จะต้องเป็นของเขา หลินฮวนฮวน รู้สึกได้ว่าสายตาของตัวผู้ที่อยู่ตรงหน้าเธอ มีบางอย่างผิดปกติ เธอถอยหลังไปสองก้าว และเว้นระยะห่างจากเขา เฝ้าระวังทุกการเคลื่อนไหวของเขา ฉันไม่ต้องการการดูแลของนายและฉันก็ไม่ไปกับนายด้วย รอยยิ้มของหยาชิวเริ่มสั่นคลอน อาหารในบ้านเจ้ากำลังจะถูกปล้นไปแล้ว ถ้าเจ้าไม่มากับข้า เจ้าก็จะอดตาย หลี่เว่ยเสริมขึ้นมาทันที ข้าขอแนะนำให้เจ้าไปกับหยาชิวให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นเจ้าจะอดตายจริงๆแน่ หลินฮวนฮวนโกรธจัด แต่เธอก็พยายามสงบสติอารมณ์ เธอมองไปที่หยาชิว จากนั้นก็มองไปที่หลี่เว่ย แล้วถามขึ้นมาทันทีว่า พวกเธอสองคนสมคบคิดกันใช่ไหม คนหนึ่งต้องการปล้น ส่วนอีกคนต้องการลักพาตัว ช่างเป็นแผนที่ดีอะไรแบบนี้ แต่พวกเธอสองคนมันไร้ยางอายเกินไปแล้ว ใบหน้าของหลี่เว่ยและหยาชิวที่ถูกจับได้ และแผนการของพวกเขาถูกเปิดโปงนั้น ก็ซีดเผือด หลี่เว่ยพูดเสียงดัง อย่าชิวมัวรออะไรอยู่ล่ะ รีบพาตัวเมียตัวนี้ไปให้พ้นหน้าข้าเสียที ข้าไม่อยากเห็นหน้านางอีกแล้ว อย่าชิวคว้าข้อมือของหลินฮวนฮวน น้ำเสียงของเขายังคงอ่อนโยน แต่แรงของเขานั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ตัวเมียตัวน้อย ต่อให้เจ้าไม่อยากไปวันนี้ เจ้าก็ต้องตามข้ามาเท่านั้น ไม่อย่างนั้นข้าก็คงทำได้แค่ขืนใจเจ้าต่อหน้าสัตว์อสูรทุกตัวที่นี่ ฉันไม่ไป ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ หลินฮวนฮวนดิ้นรนอย่างสุดชีวิต ในขณะนั้นเธอหวาดกลัวอย่างที่สุด อย่างไรก็ตาม เธออ่อนแอเกินไปที่จะต่อสู้กับตัวผู้ที่โตเต็มวัย เธอถูกจับตัวและถูกบังคับให้นั่งลงบนพื้นอย่างง่ายดาย หลินฮวนฮวนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ไม่นะ ปล่อย อย่าแตะต้องตัวฉัน ตัวผู้บางตัวในบริเวณใกล้เคียง ทนไม่ไหวอีกต่อไป และพยายามห้ามหลี่เว่ย แต่นางก็จ้องกลับไปที่พวกเขา ด้วยสายตาที่ดุดัน หลี่เว่ยสนุกสนานกับความสิ้นหวังของหลินฮวนฮวน และเติมเชื้อไฟเข้าไปอีก อย่าชิว ถ้าเจ้าเป็นตัวผู้จริง ก็จับคู่กับนางเดี๋ยวนี้ ตราบใดที่นางถูกเจ้าบังคับ นางก็จะกลายเป็นคู่ครองของเจ้าตั้งแต่นี้ไป เจ้าจะทำอะไรกับนาง หลังจากนั้นก็ไม่สำคัญแล้ว อย่าชิวมองไปที่ตัวเมียตัวน้อย จริงสิ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมีคนมากมายกำลังเฝ้าดูอยู่ ก็ยิ่งทำให้เขายิ่งอยากได้เธอ เขาเลียมุมปาก และเอื้อมมือไปที่ชุดหนังสัตว์ของเธอ ตัวเมียตัวน้อย ข้าอยากจะพาเจ้ากลับไปดูแล และรักใคร่เจ้า น่าเสียดายที่เจ้าไม่เชื่อฟังข้าเลย ข้าคงต้องสั่งสอนเจ้าตอนนี้แล้ว หลินฮวนฮวนกอดชุดของเธอไว้แน่น และไม่ยอมปล่อย แม้ว่านายจะข่มขืนฉัน ฉันก็จะทอดทิ้งนายแน่นอน ฉันจะไม่ปล่อยให้นายลอยนวล แม้ว่าฉันจะต้องตายก็ตาม การถูกทอดทิ้งเป็นเรื่องร้ายแรงมากสำหรับตัวผู้ แม้แต่หยาชิวผู้ไม่กลัวใคร ก็ยังตกใจกับคำพูดของเธอ หยาชิวหยุดชะงักทันที ไม่กล้าทำต่อ ผลกระทบจากสัญญาคู่ครองนั้น รุนแรงเกินกว่าที่เขาจะรับได้ หลี่เว่ยไม่มีความสุขเลยเมื่อเห็นเช่นนี้ ช่างเป็นขยะที่ไร้ประโยชน์จริงๆ นางกำลังจะพูด แต่มีบางคนเตะนางจากด้านหลัง นางล้มคว่ำลงไปข้างหน้า หน้ากระแทกพื้น จมูกของนางกระแทกพื้น และเลือดไหลออกมาอย่างหนักทันที หลี่เว่ยรู้สึกเจ็บปวดที่จมูก ขณะที่คู่ครองตัวผู้ของนางรีบช่วยพยุงนางขึ้น ใครเตะข้า นางคำรามอย่างดุเดือด ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ซวงหยุนที่เปียกปอน ค่อยๆก้าวออกมา เขาถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ ผมสั้นสีขาวเงินของเขามีหยดน้ำ ดวงตาสีเขียวเข้มที่เต็มไปด้วยความโกรธ จ้องมองตรงไปยังหลี่เว่ย ข้าเองที่เตะเจ้า เจ้าอยากจะทำอะไร ดวงตาของหลี่เว่ยเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ ทำไมเจ้าถึงกลับมาได้ เจ้าไม่ได้ตายอยู่ที่นั่นแล้วหรือ ไม่ต้องห่วง ต่อให้ครอบครัวของเจ้าตายทั้งหมด ข้าก็จะยังคงมีชีวิตอยู่และสบายดี เมื่อเห็นดังนั้น หย่าชิวก็พยายามจะหนีไป แต่ซวงหยุนคว้าคอของเขาไว้ อยากจะไปหรือมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก พูดจบ เขาก็ชกเข้าที่ท้องของหยาชิวอย่างแรง บทที่ 23 ความเมตตา กำลังของหยาชิวด้อยกว่าซวงหยุนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ยิ่งบวกกับความรู้สึกผิดในใจทำให้เขาถูกทุบตีอย่างหนักจนไม่สามารถสู้กลับได้ หลังจากที่เขาต้านทานไปหลายครั้งแล้ว ซวงหยุนนั้นเหี้ยมโหดอย่างยิ่ง เขาชกหยาชิวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินเสียงกระดูกแตกหักอย่างชัดเจน แต่ว่าไม่มีใครยื่นมือเข้าไปช่วยชีวิตเขาเลย เพราะนี่คือการต่อสู้ระหว่างสัตว์อสูรเพศผู้ ผลแพ้ชนะหรือชีวิตและความตาย ล้วนเป็นเรื่องของพวกเขา ไม่มีใครสามารถแทรกแซงได้ หลี่เว่ยหวาดกลัวต่อความดุร้ายของซวงหยุน หลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไป นางก็รู้แล้วว่าซวงหยุนเป็นตัวผู้ที่ไร้ความปราณี ที่สามารถทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งกับตัวเมียก็ตาม หลังจากที่เขาสั่งสอนหยาชิวเสร็จแล้ว ก็จะต้องเป็นตาของนางอย่างแน่นอน นางคิดที่จะหลบหนี ในที่สุด นางก็ตระหนักว่าเส้นทางหลบหนีของนางถูกปิดกั้นโดยเผ่าหมาป่าหินไปเสียแล้ว นางหนีไม่พ้น หลี่เว่ยรู้สึกหวาดกลัวอย่างห้ามไม่ได้ หมอผีหลางจูเดินเข้ามาพร้อมกับไม้เท้าของเขา เขาพูดอย่างช้าๆว่า พวกเจ้ากล้าดียังไง ถึงมาข่มเหงรังแกตัวเมียบนภูเขาหินของเรา ดูเหมือนพวกเจ้าจะไม่เคารพเผ่าหมาป่าหินเลยนะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องสุภาพกับพวกเจ้าอีกต่อไป จับผู้ทำความผิดเหล่านี้ทั้งหมด สัตว์อสูรของเผ่าหมาป่าหิน เคลื่อนไหวทันทีเพื่อจับกุมพวกเขา หลี่เว่ยร้องไห้ด้วยความตกใจ ข้าเป็นตัวเมียนะ ข้าเป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่าหมาป่าแม่น้ำดำ พวกเจ้าทำแบบนี้กับข้าไม่ได้ สัตว์อสูรของเผ่าหมาป่าหินได้รับคำสั่งพิเศษจากหมอผีชราระหว่างทางมาที่นี่ว่าห้ามแสดงความเมตตาใดๆต่อตัวเมียตัวนี้ พวกเขาไม่สนใจการดิ้นรนและการต่อต้านของหลี่เว่ย พวกเขาจับนางและตัวผู้ของนางและนำทั้งหมดไปขังไว้ในคุกใต้ดิน หลินฮวนฮวนได้รับการช่วยพยุงขึ้นมายังคงอยู่ในอาการตกใจ ใบหน้าของเธอซีดเผือดและร่างกายของเธอเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น ชุดหนังสัตว์ของเธอยับยุยี่และด้านหลังของเธอเปื้อนดิน โชคดีที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บ หลางจูปลอบโยนเธอ อย่ากลัวเลย ไปตี้กับซวงหยุนกลับมาแล้ว ไม่มีใครสามารถรังแกเจ้าได้อีกต่อไปแล้ว หลินฮวนฮวนคว้าข้อมือของเขาและถามด้วยความประหลาดใจ ไปตี้ก็กลับมาด้วยหรอ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาบาดเจ็บเล็กน้อย ข้าให้เขาพักผ่อนอยู่ที่บ้านของข้า เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปหาเขา เมื่อรู้ว่าไปตี้ปลอดภัยแล้ว หลินฮวนฮวนก็สามารถวางภาระที่หนักอึ้งในใจลงได้ในที่สุด หยาชิวถูกซวงหยุนทุบตี จนล้มลงกับพื้น พอเห็นท่าว่าใกล้จะตายอยู่แล้ว หลังจูจึงค่อยๆพูดว่า พอแล้ว อย่าฆ่าเขาจริงๆจังๆเลย อย่างไรเขาก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้า ถ้าเขาตาย ลุงของเจ้าจะต้องมาสร้างปัญหาให้เจ้าแน่ ซวงหยุนคว้าผมของหยาชิวไว้แล้วเย้ยหยัน เผ่าหมาป่าหินของข้าไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น หยาชิวอาบไปด้วยเลือดและเริ่มพูดจาเลอะเลือนแล้ว หมอผีของเผ่าหมาป่าแม่น้ำดำรีบวิ่งเข้ามา เมื่อเห็นสภาพอันน่าสังเวชของหยาชิว เขาก็รีบก้าวไปข้างหน้าและอ้อนวอน ท่านหัวหน้าเผ่าซวงหยุนได้โปรดเมตตาและไว้ชีวิตเขาด้วยเถิด ซวงหยุนเหลือบมองเขาด้วยสายตาที่เย็นชา หมาชิง เจ้ามาได้ถูกเวลาพอดีเลยนะ หมาชิงยิ้ม ช่วง2-3วันนี้ข้ารู้สึกไม่สบายเล็กน้อย จึงพักรักษาตัวอยู่แต่ในถ้ำ ข้าไม่คิดเลยว่าหยาชิวจะทำเรื่องแบบนี้ลับหลังข้า ข้ารู้สึกตกใจมาก เมื่อได้ยินข่าว ข้าก็รีบมาทันที ด้วยคำพูดไม่กี่คำ เขาก็ถอดตัวเองออกจากเหตุการณ์ การรังแกตัวเมียนี้ได้อย่างสิ้นเชิง ซวงหยุนรู้ดีว่า หมอผีที่ชื่อหมาชิงคนนี้ เป็นคนเจ้าเล่ห์และมีเล่ห์เหลี่ยมมาก เขายังสงสัยด้วยซ้ำว่าที่หยาชิวกล้าทำรุนแรงกับตัวเมียนั้น เป็นเพราะหมาชิงยุยงอยู่เบื้องหลัง แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาของเขาเท่านั้น เขาไม่สามารถทำอะไรหมาชิงได้ จนกว่าจะมีหลักฐาน หมาชิงเป็นหมอผี และหมอผีมีตำแหน่งที่สำคัญมากในเผ่า การฆ่าหยาชิวนั้นไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาฆ่าหมอผี มันจะต้องดึงดูดความโกรธแค้นของเผ่าหมาป่าแม่น้ำดำทั้งหมดอย่างแน่นอน แน่นอนว่าหมาชิงรู้เรื่องนี้ดี ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขากล้าที่จะหยุดซวงหยุน อย่างไรก็ตาม คราวนี้หยาชิวเป็นฝ่ายผิดจริง หากเขาไม่ยอมเสียเลือดเนื้อไปบ้าง ซวงหยุนก็คงไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆ หมาชิงแสดงความจริงใจด้วยการเสนอ ตราบใดที่ท่านหัวหน้าเผ่าซวงหยุนเต็มใจไว้ชีวิตหยาชิว พวกเรายินดีที่จะมอบน้ำครึ่งหนึ่งที่พวกเรานำมาในครั้งนี้ให้แก่ท่าน ซวงหยุนเย้ยหยัน นั่นคือน้ำที่ทำให้ไปตี้ควบคุมตัวเองไม่ได้ ข้าจะไม่รับ หลินฮวนฮวนรีบขัดจังหวะเขา ซวงหยุนเดี๋ยวก่อน เขาหันไปมองเธอ เจ้ามีอะไร หลินฮวนฮวนรวบรวมความกล้า และเดินเข้าไปกระซิบข้างหูเขา คุณปล่อยเรื่องนี้ให้ฉันจัดการได้ไหม เธอโน้มตัวเข้ามาใกล้ ลมหายใจอุ่นๆ และเสียงที่นุ่มนวลของเธอทำให้ร่างกายครึ่งหนึ่งของซวงหยุนอ่อนยวบลง หูของเขาแดงขึ้นโดยไม่ตั้งใจ แต่น้ำเสียงของเขายังคงเย่อหยิ่ง ช่างเป็นตัวเมียที่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นจริงๆ เมื่อได้รับอนุญาตจากเขาแล้ว หลินฮวนฮวนก็มองไปที่หมาชิง ด้วยดวงตาสีเข้มที่ใสสะอาด เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล น้ำวิเศษของคุณมีมากแค่ไหนหรอ หมาชิงรู้สึกแปลกใจกับการแทรกแซงอย่างกระทันหันของตัวเมียตัวนี้ ในความทรงจำของเขา ตัวเมียส่วนใหญ่มักจะชอบความสนุกสนาน ไม่ชอบที่จะจัดการเรื่องจุกจิกในบ้าน นี่เป็นครั้งแรกที่หมาชิง เจอตัวเมียที่ริเริ่มเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเผ่า เขาพูดด้วยความสนใจเล็กน้อย เนื่องจากเราเดินทางมาไกล เราจึงนำน้ำมาแค่2ถังในครั้งนี้ ถังใหญ่แค่ไหน หมาชิงทำท่าทางคร่าวๆ ประมาณขนาดนี้ หลินฮวนฮวนทำตามคำพูดของเขา และรีบคำนวณในใจ ตามปริมาณแล้ว น่าจะมีไวน์อย่างน้อย 50 กิโลกรัม ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น เธอกล่าวว่า ทิ้งน้ำทั้งสองถังไว้ที่นี่ และบอกพวกเราว่าน้ำนี้หมักจากอาหารชนิดใด แล้วพวกเราจะยกเลิกเหตุการณ์การรังแกนี้ไป หมาชิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่ได้ตอบโดยตรง แต่หันไปมองซวงหยุน ท่านหัวหน้าเผ่าซวงหยุน น้ำสองถังก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ตัวเมียตัวน้อยนี้ยังต้องการสูตรของเราอีกด้วยหรือ นางโลภเกินไปแล้ว สีหน้าของซวงหยุนเย็นชา ก็แค่สูตรห่วยๆ เจ้าคิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้นเลยหรือ หมาชิงพูดไม่ออก หลังจากถูกตำหนิ สีหน้าของเขาก็ดูแย่ลงทันที หลินฮวนฮวนดึงนิ้วของซวงหยุนอย่างเงียบๆ เป็นการบอกให้เขาอย่าพูด เธอกล่าวกับหมาชิงว่า ฉันไม่ต้องการสูตรของคุณหรอก ฉันแค่อยากรู้ว่าคุณใช้วัตถุดิบอะไร หมาชิงกล่าวว่า มันแตกต่างกันตรงไหนล่ะ แน่นอนว่ามันแตกต่างกัน สูตรไม่เพียงแต่รวมถึงส่วนผสมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวิธีการและกระบวนการหมักด้วย ถ้าคุณไม่บอกวิธีการและกระบวนการหมักให้ฉัน ฉันก็จะทำน้ำวิเศษนั้นไม่ได้ แม้ว่าฉันจะรู้ว่าคุณใช้ส่วนผสมอะไรก็ตาม หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง หมาชิงก็ตัดสินใจว่าสิ่งที่เธอพูดมีเหตุผล สีหน้าของเขาอ่อนลงเล็กน้อย ถ้าเจ้าไม่รู้วิธีทำน้ำแบบนั้น จะถามถึงส่วนผสมไปทำไม เจ้าจะเอาข้อมูลไปทำอะไร หลินฮวนฮวนพูดอย่างช้าๆ นี่เป็นเรื่องภายในของเผ่าหมาป่าหินของเรา พวกเราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คุณฟัง คุณแค่ต้องให้คำตอบเท่านั้น เขาจะตกลงไหมนะ หลินฮวนฮวนคิดในใจ หมาชิงเหลือบมองหยาชิวที่ใกล้ตาย แน่นอนว่าเขาทำได้เพียงตอบตกลงเท่านั้น ไม่ว่าเขาจะน่าผิดหวังแค่ไหน เขาก็ยังเป็นลูกชายของผู้นำเผ่าหมาป่าแม่น้ำดำ อย่างไรเสียก็ปล่อยให้เขาตายที่นี่ไม่ได้ ตกลง ข้าให้คำมั่นสัญญา บทที่ 24 การตื่นขึ้นของวิญญาณสัตว์อสูร หมาชิงพาหยาชิวจากไป และหลินฮวนฮวนก็ได้รายชื่อวัตถุดิบที่เธอต้องการมาครอบครอง ซวงหยุนส่งตัวผู้สองตัวไปยังบ้านของหมาชิง เพื่อนำไวน์ขนาดใหญ่สองถังกลับมา หลังจากจัดการเรื่องเหล่านี้เสร็จสิ้น หลินฮวนฮวนกำลังจะลุกขึ้นไปหาไปตี้ แต่เธอก็ได้ยินเสียง ตุ๊บ จากด้านหลัง หลางจูตะโกนเสียงดัง ซวงหยุน หลินฮวนฮวนรีบหันกลับไปทันที และเห็นซวงหยุนล้มลงไปกองกับพื้นแล้ว เธอและหลางจูรีบวิ่งเข้าไปช่วยพยุงเขาทั้งสองข้าง เมื่อหลินฮวนฮวนสัมผัสร่างกายของเขา เธอก็ตกใจทันที เย็นมาก ทำไมร่างกายของเขาถึงเย็นเยือกขนาดนี้ มันเย็นราวกับน้ำแข็ง ซึ่งไม่ใช่อุณหภูมิที่สิ่งมีชีวิตควรจะมี หลางจูเห็นลวดลายบนแขนของซวงหยุนทันที สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป นี่มันลวดลายดาว เขารีบเรียกตัวผู้ที่แข็งแรงสองตัว ให้ช่วยกันหามซวงหยุนขึ้น หลางจูสั่งว่า พาหัวหน้าเผ่าไปที่บ้านของข้า ตอนนี้เลย หลินฮวนฮวนรู้สึกหวาดกลัว ต่อปฏิกิริยาที่รุนแรงของหลางจู และรีบเดินตามหลังพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว มีเพียงเตียงหินเดียวในบ้านของหมอผี เตียงนั้นถูกไปตี้ที่บาดเจ็บจับจองอยู่ หลางจูไม่มีเวลาให้ใครมาสร้างเตียงหินอีกอัน ดังนั้นเขาจึงสั่งให้โยนหนังสัตว์หนาๆสองผืนลงบนพื้น และวางซวงหยุนลงบนนั้น หลางจูสั่งตัวผู้ทั้งสอง พวกเจ้าเฝ้าประตูไว้ ห้ามให้ใครเข้ามาเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ด้วยน้ำเสียงที่จริงจังของหมอผีชรา พวกเขาจึงจำคำพูดของเขาไว้ทันที และหันหลังปิดประตูไป ซวงหยุนหลับตา ขมวดคิ้วแน่น และอุณหภูมิร่างกายของเขาก็ลดลงเรื่อยๆ ชั้นน้ำแข็งบางๆ ได้ก่อตัวขึ้นบนผิวหนังของเขาแล้ว หลินฮวนฮวนกังวลมากว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป เขาจะต้องแข็งตายแน่ เธออดไม่ได้ที่จะถาม เกิดอะไรขึ้นกับซวงหยุนหรอ หลางจูพูดอย่างกระวนกระวาย ลวดลายดาวของเขาปรากฏขึ้นแล้ว และจิตวิญญาณสัตว์อสูรในร่างของเขาก็ตื่นขึ้น นี่ควรเป็นเรื่องที่ดี แต่ทำไมถึงต้องมาตื่นขึ้นในเวลานี้ด้วย หลินฮวนฮวนสับสน ลวดลายดาว จิตวิญญาณสัตว์อสูร ท่านหมายความว่ายังไง เจ้าไม่รู้หรือ เขาประหลาดใจที่เธอขาดความรู้พื้นฐานนี้ แต่ก็ยังอธิบายให้เธอฟังอย่างอดทน เมื่อสัตว์อสูรวิวัฒนาการ ลวดลายดาวก็จะปรากฏขึ้น การมีลวดลายดาว เท่ากับการปลุกจิตวิญญาณสัตว์อสูรให้ตื่นขึ้น ซึ่งจิตวิญญาณสัตว์อสูรนี้สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ของสัตว์อสูรได้อย่างมาก หลินฮวนฮวนดูเหมือนจะเข้าใจ จากที่ท่านพูด ลวดลายดาวและจิตวิญญาณสัตว์อสูรน่าจะเป็นสิ่งที่ดี ทำไมท่านถึงดูประหม่าขนาดนี้ล่ะ ไม่ใช่สัตว์อสูรทุกตัวที่จะมีลวดลายดาวได้ และไม่ใช่ลวดลายดาวทุกอันจะสามารถปลุกจิตวิญญาณสัตว์อสูรให้ตื่นขึ้นได้ มีสัตว์อสูรจำนวนมากที่ล้มเหลวในกระบวนการวิวัฒนาการและตายไปในที่สุด หลินฮวนฮวนตกใจกับคำพูดของเขา หลางจูกล่าวว่า การวิวัฒนาการคือบททดสอบที่พระเจ้าประทานให้แก่สัตว์อสูร มีเพียงผู้ที่ผ่านการทดสอบเท่านั้น ที่จะสามารถปลุกจิตวิญญาณของสัตว์อสูรในร่างกายให้ตื่นขึ้นได้ และกลายเป็นนักรบที่มีวิญญาณสัตว์อสูรที่แท้จริง หากผู้ใดไม่สามารถผ่านการทดสอบได้ ผู้นั้นก็จะล้มเหลวและถูกกำจัดออกไป ผู้แข็งแกร่งล่าผู้ที่อ่อนแอ และผู้ที่แข็งแกร่งย่อมได้รับความเคารพ นั่นคือวิธีการอยู่รอดของสัตว์อสูร หลินฮวนฮวนรู้สึกกังวลอย่างมาก ถ้าอย่างนั้นมีอะไรที่เราสามารถทำได้เพื่อช่วยซวงหยุนไหม พ่อของซวงหยุนก็เป็นนักรบที่มีจิตวิญญาณสัตว์อสูร ตามธรรมเนียมแล้ว เขาควรจะช่วยซวงหยุนปลุกจิตวิญญาณสัตว์อสูรของเขาให้ตื่นขึ้น เมื่อเขาโตเต็มวัยแล้ว การมีนักรบที่มีจิตวิญญาณสัตว์อสูรที่เป็นผู้ใหญ่คอยอยู่ด้วย จิตวิญญาณสัตว์อสูรในร่างกายของซวงหยุนก็จะสงบลงได้มากที่สุด ในขณะเดียวกันก็สามารถลดโอกาสที่การวิวัฒนาการของเขาจะล้มเหลวได้ โชคไม่ดีที่พ่อของซวงหยุนเสียชีวิตไปนานแล้ว ซวงหยุนจึงไม่เคยมีโอกาสปลุกจิตวิญญาณสัตว์อสูรในร่างของเขาให้ตื่นขึ้น ข้าคิดว่าจิตวิญญาณสัตว์อสูรในร่างของเขาอาจจะจมดิ่งลงและตายไปแล้ว เมื่อซวงหยุนต้องเผชิญกับการตายของพ่อเขา ข้าไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมาปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันในวันนี้ คำพูดของหมอผีชราทำให้หลินฮวนฮวนตื่นตระหนก ดวงตาของเธอแดงก่ำด้วยความกังวล ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ทำได้แค่มองซวงหยุนทรมานอย่างเดียวหรอ เขาจะทรมานเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่เขาสามารถวิวัฒนาการได้สำเร็จ ความทรมานทั้งหมดก็จะคุ้มค่า แต่ข้ากลัวว่าถึงแม้เขาจะทรมาน เขาก็ยังจะล้มเหลวในที่สุด ความล้มเหลวเท่ากับความตาย หลินฮวนฮวนยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ แม้ว่าซวงหยุนจะมีบุคลิกที่ไม่ดีและปากร้าย แต่เขาก็เคยช่วยชีวิตเธอและไปตี้ไว้ เขาเป็นสัตว์อสูรที่ดีมาก เธอไม่ต้องการให้เขาตาย หลินฮวนฮวนอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมา ฮือฮือฮือซวงหยุน คุณต้องอดทนไว้นะ คุณจะตายไม่ได้นะ เสียงร้องไห้ของเธอปลุกไปตี้ให้ตื่นจากการหลับไหล ไปตี้พยายามลุกขึ้นนั่ง ใบหน้าของเขาซีดเซียวจากบาดแผล เจ้าร้องไห้ทำไมหรือ เกิดอะไรขึ้นกับซวงหยุน หลินฮวนฮวนรีบพุ่งเข้ากอดเขาแน่น ซวงหยุนกำลังจะตายแล้ว ฮือฮือ ตายหรือ ไปตี้ประหลาดใจ เขาจำได้ว่าซวงหยุนไม่ได้บาดเจ็บเลย อย่างมากก็แค่ถูกความเย็นและหิมะกัด แต่เขาไม่น่าจะตาย จากอาการน้ำแข็งกัดได้ง่ายขนาดนั้น หลางจูรีบอธิบาย ลวดลายดาวของซวงหยุนปรากฏขึ้นแล้ว คำพูดเหล่านั้นทำให้เขารู้เรื่องทันที เขาสูดหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ข้าไม่รู้ว่าเขาโชคร้ายหรือโชคดีที่มีลวดลายดาวปรากฏขึ้นในเวลานี้ ไปตี้ตบหลังฮวนฮวนเบาๆ ช่วยข้าลงไปหน่อย ข้าจะไปดูซวงหยุน หลางจูรีบกล่าว เจ้ายังบาดเจ็บอยู่นะ เจ้าไม่ควรขยับตัวตอนนี้ ไม่ต้องห่วง ข้ารู้ร่างกายตัวเองดี ข้าแค่อยากจะขยับตัวเล็กน้อย ข้าไม่ตายหรอก ตามคำยืนยันของไปตี้ หลางจูและหลินฮวนฮวน ช่วยเขาลงจากเตียง ไปตี้โน้มตัวเข้าไปใกล้ เพื่อตรวจดูลวดลายดาวบนแขนของซวงหยุน ลวดลายของสัตว์อสูรหมาป่าสีขาวเงินที่เลือนราง และปล่อยออร่าความเย็นที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ไปตี้หรี่ตาแคบแคบสีฟ้าของเขา หมาป่าขาวเหมัน หลางจูกล่าวว่าซวงหยุนเป็นทายาทของหมาป่าขาวเหมันจริงๆ ไปตี้ดูเหมือนจะเข้าใจ ข้าว่านี่คงเป็นโชคชะตา เขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ข้าสามารถช่วยเขาได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ หลินฮวนฮวนก็ตกใจ หลางจูไม่เชื่อ เจ้าสามารถช่วยซวงหยุนได้จริงๆหรือ โดยไม่พูดอะไร ไปตี้ก็ปลดกระโปรงหนังสัตว์ของเขาออก เผยให้เห็นรอยสักลวดลายดาวที่เอวของเขา มีรูปสลักเสือที่เหมือนจริง ล้อมรอบด้วยดวงดาวเล็กๆ3ดวง และลวดลายสีน้ำเงินเข้มที่เรืองแสงออกมา ดวงตาของหลางจูเบิกกว้างด้วยความตกใจ นี่คือจิตวิญญาณสัตว์อสูรสามดาว ไปตี้กล่าวอย่างสงบ จิตวิญญาณสัตว์อสูรสามดาว เพียงพอที่จะทำให้จิตวิญญาณสัตว์อสูรหมาป่าขาวเหมันสงบลงได้หรือไม่ หลางจูคุกเข่าลงทันที ตราบใดที่เจ้าสามารถช่วยซวงหยุนได้ เจ้าจะเป็นผู้มีพระคุณที่สุดของเผ่าหมาป่าหินของเรา เมื่อใดที่เจ้าเอ่ยปาก ไม่ว่าจะต้องลุยภูเขากระบี่ หรือทะเลเพลิง พวกเราก็ยินดีรับใช้เจ้า หลินฮวนฮวนก็คว้าแขนของไปตี้ แล้วอ้อนวอนเขา ได้โปรดช่วยซวงหยุนด้วยนะ ไปตี้ไม่พูดอ้อมค้อม ข้าช่วยเขาได้ เขาตอบตกลง แต่ข้าทำคนเดียวไม่ได้ ทำไมหรอ หากข้าต้องการทำให้จิตวิญญาณสัตว์อสูรในร่างของซวงหยุนสงบลง ข้าจะต้องเป็นคนในครอบครัวของเขา ข้าไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับซวงหยุนเลย หากข้าทำอย่างไม่รอบคอบ ข้าเกรงว่าจะไปกระตุ้นจิตวิญญาณสัตว์อสูรในร่างของเขาแทน ในเวลานั้น ข้าไม่เพียงแต่จะไม่สามารถช่วยเขาได้ แต่ยังจะทำร้ายเขาด้วย หลางจูรีบถาม แล้วเจ้ามีวิธีอย่างไร ข้ามีความคิดอยู่ แต่ข้าต้องการความช่วยเหลือจากฮวนฮวนด้วย